มันไม่เกี่ยวค่ะ
ตกข่าวไหมที่ไปอเมริกาเนี่ย
ข่าวอะไร
ข่าวต่างๆนานา
อยากรู้ว่าตอนนี้เมือง Thai เนี่ยอะไรที่กำลังเป็นประเด็นที่พูดถึงมากที่สุด
พูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลยครับเมื่อคืนนี้เองเดอะสตาร์คนที่
อะไรเอ่ย
ค่ะ
11ครับ
โอ้ของเมือง Thai
ประกาศผลเรียบร้อยแล้วมาในรายการเราด้วยนี่วัน
ผลออกมาแล้ว
นี่
นี้
เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงนะฮะ
ถูกต้องนะฮะ
รู้สึกคนที่สองตามจากแก้ม
ใช
ครับ
นะฮะ
่
และจำได้เลยว่าตอนที่เข้ามาร้องในรายการครั้งแรกที่เปิดตัว ตอนเช้าเนี่ยเรายังบอกเลยว่าเอ๊ะ
มาตัง
มาตังได้แน่นอนใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ อ๋อเรา
แล้วเราบอกว่าได้แล้วเราเขียนหรือ
นี่
เรา
เปล่า
เราเขียนกันไว้เราเขียนกัน
เขียน
ซึ่งมีการเขียนแล้วก็ใส่ไว้ในหีบนะฮะ
ไว้
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดหีบดูกันว่าแต่ละ
ครับผม
ค่ะ
คนเนี่ยทายใครไว้บ้างแล้วถ้า
ครับ
ใช่
เกิดว่าใครทายผิด
อ้าว
เดี๋ยวเราจะให้เอาเค้กป่าดีไหม
คุณจะทำอะไรอ่ะ
พี่อาคะสายโหดเลยนะเราอ่ะ
ไม่มีให้เลือกสองข้อดิ
เดี๋ยวก่อน ให้ทีมงานให้เขาเขียนช้อยก่อนดีกว่าเพราะอย่างพวกเรา
มันมีหลายอย่าง
รับได้ทุกกรณีนะครับ
เราจะเลือกอันไหนดีกว่าเอาไหมถูกสองอันนี้นะ
ทุกกรณีเลยเหรอ
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
เราต้องมี เอาดีกว่าช่วงหน้าแชมป์เดอะสตาร์คนที่ 11 นะคะของเมือง Thai นะคะมาตังค่ะผู้หญิงคนที่ 2 ของประเทศนะคะ
ครับ
ที่มาพร้อมกับรองอันดับหนึ่งนะคะเปิดตัวในรายการเราเป็นที่แรกเลยสดๆร้อนๆ
ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
คิดว่าต้องร้องอยู่แล้วค่ะ
ต้องร้องสิไม่ร้องได้ยังไง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เปิดหีบกันแล้วก็ได้รู้ว่าใคร
อ่ะ
จะเขียนชื่อผิดบ้าง
เช้านี้อย่าไปไหนนะครับเพราะว่าธัญเรศ
อัศจรรย์ของหัวใจ ขอบคุณค่ะ
มาตังมาตัง สวัสดีครับ
เสียงดีมากเลยลูกพลังเสียง
สุดยอด
ขอเชิญน้องหญิงด้วยเลย
หญิงอยู่ไหนเอ่ยนี
น้องหญิงมานี่แล้วค่ะ
ยินดีด้วยยินดี
่
หญิง
เสียงดีทั้ง
ด้วยทั้งคู่
ตัวจริงน่ารักมากเลย
คู่เลยอ่ะ
ปีนี้เป็นสาวๆเลย
เคยเจอน้องเขาแล้วกัน
ใช
นะครับ
เอาเหรอ
ห่ลังจากที่ไม่ได้เจอสาวที่เป็นแชมป์มาหลายปีล่าสุดแก้ม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่นี่ก็โคลนนิ่งแก้มนะ
นะคล้ายๆเหมือนกันนะ
คนนิ่งมากเลยนะตกใจเลยตอนน้องร้องแล้วเหมือนแก้มเลย
น้องมาตังถามหน่อยว่าตอนที่เรารู้ว่าเราได้เป็นแชมป์เดอะสตาร์คนที่11เนี่ยความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
อยากเข้าไปกอดแม่ค่ะ
ค่ะเราได้ทำไหม
ไม่ทำค่ะ แม่ขึ้นเวทีมากอดอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อุ้ยนะ moment ที่น้องได้อะทุกคนแบบ
นี่ไง
รู้สึกว่าน้องตกใจแล้วแบบอึ้งมากคือหน้าน้องแบบ
นี่เราโอ้โห เข่าสุดเลยนะ
แล้วเราคิดไหมว่าเราจะได้
คือตอนนี้ตอนช่วงเวลานั้นคือหนูอวยพรแบบขอให้เป็นพี่หญิงขอให้เป็นพี่หญิงขอให้เป็นพี่หญิง
เอ้าทำไมอะคะเพราะอะไรอะ
คือแบบ ไม่รู้อะค่ะมันรู้สึกว่าอยากให้พี่ได้
อ่ะ
คือเหมือนความรู้สึกว่าแบบเราเป็นผู้หญิงทั้งสองคนเข้ามาถึงรอบนี้ใครได้ก็แบบภูมิใจเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมน่ารักเนาะ
ผมว่าต้องถามว่าทั้งคู่เนี่ยมีใครได้ไปบนที่ไหนหรือเปล่า
อยากให้น้องได้
ฮะที่คุณมาจาก
มีบนด้วยเหรอ
มี
มาสายไสยศาสตร์เลยเหรอ
ก็มีไปบนบอกว่าจริงๆอ่ะมีใครไปบนไหมฮะ
หญิงค่ะ
ยิงเหรอคะ
หญิงไปบนที่ไหนครับ
ไม่แต่แค่แบบขอให้เข้า8 คนเลยประมาณนี้ค่ะใช่
อ๋อ
บนที่ไหนลูก
อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่เราไปแก้ด้วยนะ
อ่าจริงๆต้องไปไหว้
เข้าแปดคนแล้วนะ
บนที่วัดหรือที่ไหนครับ
ขอพร วัดค่ะไหว้ขอพรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปทำบุญวันไหนวะ
เอ้ยเอ้ยเบาเบาหน่อยเบา
อ่า
ครับ
หน่อยเบาหน่อย
ปลื้ม
ของ
ได้ไหม
น้องโหวตให้น้องอยู่
หญิงขอถามเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นิดหนึ่งก็คือเรื่องดราม่า
เออ ค่ะ
ครับ
ว่าที่บ้านเนี่ยมีการทุ่มในการโหวตใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
แต่ตามที่
ที่เขาบอกว่ามาตังจะสู้มีตังได้ยังไง
ค่ะ โอ้โห
เออมันเป็นกระแสกันในเน็ต
ใช่ไหม คือถามว่าตอนนั้นครอบครัวหรือที่บ้านเครียดไหมแล้วเราผ่านกระแสนั้นมาได้ยังไง
มาต่าง
คือหญิงยังจริงๆยังไม่ได้คุยกับที่บ้านเลยค่ะเพราะว่าเมื่อวานออกมาก็คือ
ครับ
ค่ะ
มานอนกับน้องค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เช้ามาก็มาทำงานเลย
ครับ
อือฮึ
ยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันแต่ว่าพอจะทราบกระแสแล้วว่าแบบเป็นยัง
อืม
อืม
ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือหญิงก็ อยู่ข้างในบ้านไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าที่บ้านเขาทุ่มหมดหรือยังไงคือบ้านหญิงก็ไม่ได้มีแบบกำลังขนาดที่จะต้องทุ่มขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วพอมันมีกระแสข่าวมาอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยโอเคค่ะแต่ว่า
อืม
จริงๆคือหญิงอยากจะให้พิสูจน์กันที่ผลงานมากกว่าค่ะ
ใช
ค่ะ
่
จริง
อยากเพราะหญิงก็ตั้งใจทำทุกครั้งอย่างเต็มที่อะค่ะ
อือฮึ
อืมแต่ก็
อืม
ใช่
ไม่ใช่ด้วยผลโหวตอย่างเดียวไงมันก็ต้องด้วยว่า
ครับ
ความสามารถแล้วก็กรรมการด้วยถูกไหมเออก็บางทีกระแสเนาะก็มีก็ว่ากันไปเราก็ต้องเข้มแข็งนะคะสู้
จริงหลายอย่าง
อือหือ
ๆ
แล้วจำได้ไหมตอนที่มารายการครั้งที่แล้วเนี่ยพวกพิธีกรพวกพี่ๆเนี่ยได้เขียนทายกันว่าใครที่จะได้เป็นแชมป์ปีนี้
นี่แหละ
เออ
จำได้ไหมเอ่ย
เออ
จำได้ไหม
จำได้ไหมที่พี่
จำได้ค่ะ
คิดว่ามีคนทายถูกไหม
เขียนเสร็จแล้วแล้วพี่ก็หย่อนลงหีบกันไปอ่ะวันนี้หีบมาแล้วไง
ว่ามี
เดี๋ยวก่อนนะภาพของเราเนี่ยมันสมัย10
หีบมาแล้ว
ปีที่แล้วเหรอทำไมภาพมันยานขนาดนั้น
เออ เออดูเก่ามากอ่ะไม่นะ
คือไม่ได้เอามาจากระบบ
ไม่
HD ครับผม
กำลังทำให้มันรู้สึกเหมือนว่านานไง
อ๋ออันนั้นก่อนระบบ HD หรือเปล่า
เออ
อุ้ยฉันเป็นคนปิดเองด้วยอ่ะ ฉันเขียนอะไรนะวันนั้น
โอ้โห
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าพิธีกรคนไหนทายผิดจะให้น้องๆเดอะสตาร์เนี่ยเลือกบทลงโทษดีกว่าว่าจะให้ลงโทษพวกเรายังไง ดีไหมคะเอ้ยอย่าเปิดเนี่ยเฮ้ยอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยว
ลงโทษอะไรบ้าง
คุณไม่มีสิทธิ์นั้น อันนี้เป็นของหน้าที่ผม
มี choice ไหมมี choice ทีมงานบอกว่า
มี choice ให้เลือก เมื่อกี้ choice เพิ่งมาบอกกิฟต์นะคะมี2ข้อ
คือ
ข้อหนึ่งคือ โดนลุมปาเค้กใส่
อันนี้
โอ้โห
อันที่สองหักค่าตัว1วันซึ่งพี่บอกเลยทีมพี่ไม่มีใครเห็นแก่เงิน
โอ้ย
อย่าเลือกข้อสอง
ไม่น่าถามนะ
เปิดเลยดีกว่า
เอาข้อหนึ่งหรือข้อสอง
เอาข้อไหน
เลือกน้อง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งขอบคุณมากเลยพี่
ชอบเค้กนะ
โอเคครับ
ไม่แล้วอย่างนี้พวกพิธีกรได้ร่วมกันป่าด้วยไหม
เงินพวกพี่หายอะ ร่วมสิทุกคน
ร่วมใช่ไหมโอเค
ทุกคนเลย
ถ้าใคร ทายผิดคนนั้นก็ต้องโดนถ้าทั้งสองคนนะ
ฮะ
ทั้งสองคน
ก็ต้องโดนสองคนใช่ไหม
สองคนก็โดนสองคน
แล้วทายผิดหมดอ่ะ
ก็โดนหมด
อ้าวก็โดนหมดอีก
แล้วสองคนที่ปาใส่หรือยังไงสองคนที่ปา
อ่า
เปิดแล้วนะตึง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 
อ่ะ
เฮ้ยยูเอามือออกไป
เอา
เฮ้ยยูไม่มีสิทธิ์มันหน้าที่ไอ
ผมไม่น่าโอ้โหตอนเลือกเราไม่ยอมคิดดีๆ
บาย ของใครอ่ะ
เฮ้ยโอ้
เห็นแล้วหนึ่งคนโดนแน่แจ็คตอบว่า
นั่น
โอ้โห
น้องหญิง โดนแล้วหนึ่
เลยว่าแจ็คนี่หลงรักหญิง
หญิง
นี่มีแบบแจ็ครักหญิงนะ
มาก แจ็ค รักหญิงมาก
ความ
ตอน
มาตั้งเชิญทางนี้เชิญทางนี้
เจ้าชู้เป็นเหตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นยังไม่ได้นี่
เชิญทางนี้ นี่
เดี๋ยวความเจ้าชู้เป็นเหตุ
แจ็ครักหญิงมาก
หญิงได้หนึ่งคนแล้วคนต่อไป
ครับผม แฟนคลับ
มาตังวาดา อยู่รอดอยู่รอด
เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวทำไมพี่เลือกมาตังเพราะว่าอะไร
ก็แค่เลือกมาตังไม่มีเหตุผล
โอ้โห
ไม่มีเหตุผลอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
หญิงทำไมไม่โหวตอีก
คนต่อไป
เพราะว่าเราก็เลือก
มาตังได้ดังแน่กุ๊บกิ๊บเอง
เดี๋ยว
อะไร
แอร์ทำเบรกนี้ใช่ไหม
คนต่อไป
ธัญญาเลือกใคร
น้องมาตัง
น้อง พี่ก่อนนะปรากฏว่าวันนั้นเราสามคนเลือกมาตังหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมคะชอบเขียน message มาว่าพวกเราชอบกลั่นแกล้งแจ็คเราไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะอันนี้ความโง่ของแจ็คล้วนๆกับความลุ่มหลงของแจ็คทั้ง
ใช่ครับ
และนี่อยากจะบอก
นั้น
ไม่เราทายจริงๆว่า
เมื่อกี้นะเดี๋ยวฟังเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งฟังน้องหญิงร้องเพลงอ่ะแจ็ค ชอบจังเลยผู้หญิงมัดผมแบบเนี้ย
ใช่ชอบหญิงมาก
ชอบจังเลยผู้หญิงอะไรนะ
เป็นแฟนคลับเดี๋ยวอย่า
ผู้หญิงอะไรนะ เมื่อกี้
เมื่อกี้พูดอะไรพูดอะไร
ผู้หญิงอะไร
แนวแบบว่าน่ารักครับผม
เมื่อกี้ตั้งแต่หญิงเดินเข้ามาแล้ว
พูดอะไรสักอย่างอ่ะ
พี่ขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตั้งแต่เมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยตอนคุณมาเนี่ยโอ้เขามองคุณร้องเพลงเขาก็มองเพ้อ
ชอบ มาตังอยู่กับพี่มาตังเดี๋ยวเราช่วยกัน
ค่ะ
คุณกลับบ้านเขายังเพ้อถึงคุณเลย
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้มีแฟนแล้วนะมีแฟนแล้ว
แต่เราแค่บอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์แล้วเรามีแฟนแล้ว
อ๋อ
เขาเป็นแฟน
โอ้โห
นี่แหละหล่อที่สุดอ่ะ
เราเหรอ
อ๋อหนูไม่มีสิทธิ์
ยัง
อะไรนะ
อ๋อ
เขายังไม่เป็นแฟนคุณนะ
มาตังบอกนิดนึงนะว่าพี่ๆอ่ะตอนนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าโหวตใครใช่ป่ะแล้วรู้สึกว่าจะกระซิบว่าเป็นมาตังเลย
เสียงอะไรวะ
มาตัง
และหลายคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าปีนี้น่าจะเป็นผู้ชาย แต่เราก็พิสูจน์ได้เห็นว่า
แต่เราแหวกแนว
เห็นป่ะ
เราชอบรายการเราทายถูกเสมอ
นะครับ ครับ
ลูกก็เสกได้ เดอะสตาร์ก็เสกได้เหมือนกัน
รายการนี้ดีดีนี่เราจะอยู่ถึงช่วงท้ายเพื่อปลาเค้กไหมมาตัง
ดี อ ยู
ปลาเค้กน้อยอีกเนาะ
่
อ่า
อยู่เพราะว่าเราต้องช่วยกันทำโทษนะคะสาวๆเราต้องไม่รีบกลับอ้าวความรักทำให้คนตาบอดเดี๋ยวเค้กทำให้แกตามัวแน่แกรอเลยแจ็ค
ไม่ได้นะ
เดี๋ยว
เค้กอยู่ด้วยกัน
พักกันก่อนดีกว่าช่วงนี้หรือช่วงหน้านะครับบัวเชษฐ์วุฒินี่มาร่วม
ครับ
ค่ะ
รายการกับเราผู้ชาย
เบรกนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเนื่องจากพิธีกรของเราความรักเข้าตานะคะเราก็เลยจะทำให้เค้กเข้าตาเขานะคะเพราะเขาทายผิดค่ะเขาต้องโดนปาเค้กค่ะคุณผู้ชม
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน
เดี๋ยวบอส
มาเริ่มที่วอดอ
นี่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 
เร็วๆ อยู่เฉย
รู้จักกันมา3 ปีเฮ้ย
ดูดิน่ารักน่ารัก
นี่ เรารักกันเรารู้กัน
เอาแค่นี้พอ
น่ารักบอสน่า
เรารู้จักกัน
เรารัก
รักเกรงใจเกรงใจโอ๊ย
นาน
ด้วยกันเราก็รู้จักกันนานมากนะจ๊ะ แปะไว้เลย ขยี้เสื้อได้ขยี้เสื้อได้
เข้าเลยเอาเลยต่อเลย
รักมาก หญิงอ่ะพี่นี่หญิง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 เลยหญิงเลยอย่ารักนะอ้วนรักมาก
หญิงแล้วหญิง
รักมากเลย
หญิงเชิญหญิงเชิญ
หญิง
หญิงเชิญหญิง
หญิงเอาเลย
เราชอบเธอแล้วหญิง
หญิงเลย
ชอบเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
หญิงโอ้โหโอ้โห
โอ้